หนึ่งสองสามเก่งมาก เก่งมากเลยค่ะ
จับมือหน่อย
จับมือหน่อยจับมือคุณหมอหน่อยครับ
พ่อเนี่ยน้ำตาคลอตลอดเวลาแล้วก็มีบางจังหวะที่หันหลบออกไปแอบร้องไห้บ้างครับเนื่องจากว่าไม่อยากให้ตัวน้องเห็นนะว่าคุณพ่อได้ได้ร้องไห้อะไร ก็พอดีทางหน่วยกู้ภัยมังกรชลบุรีนะครับซึ่งซึ่งเราเองเนี่ยมีทางรถพยาบาลที่บริการพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับก็ได้รับการประสานมาว่า มีเคสผู้ป่วยที่เป็น คนไข้ มันเป็นโครงการการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายอะครับก็ประสานมาที่น้องอายุหกขวบต้องการ มาเที่ยว น้ำทะเลสักครั้งหนึ่งอะ ก็นะจุดที่เราถึงบริเวณชายหาดบางแสนนะครับซึ่งเป็น จุดที่ทาง คุณพ่อคุณแม่ของน้องแล้วก็น้องเนี่ยต้องการที่จะมานะครับก็เมื่อถึง บริเวณชายหาดเนี่ยน้องก็มีสีหน้ามีแววตาที่ค่อนข้างที่จะสดชื่นนะครับแล้วเราประเมินแล้วเนี่ยน้องสามารถลงไป ที่ชายหาดได้นะครับเราก็ได้นำน้องลงไปที่ชายหาดนะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่บริเวณอยู่กับเคียงข้างกับน้องตลอดเวลานะครับก็ คุณพ่อเองได้ถามสอบถามน้องว่าอยากสัมผัสน้ำทะเลไหมนะครับน้องก็ได้เพียงแต่พยักหน้า บัดนั้นก็ทางคุณพ่อเองก็ได้อุ้มน้องนะครับแล้วก็ นำน้องลงไปเพื่อที่จะสัมผัสกับน้ำทะเลนะครับก็นำขา จุ่มน้ำทะเลได้เหยียบพื้นทรายได้ทำตาม ความต้องการของน้องที่ที่สามารถทำให้ได้นะครับ ก็ น้องเนี่ยอยากทานกุ้งนะครับคุณพ่อเองเนี่ยเมื่อถึงชายหาดบางแสนแล้วเนี่ยคุณพ่อก็ได้ไปซื้อกุ้งมาให้น้องเป็นกุ้งเผานะครับแต่ว่า น้องก็ไม่สามารถทานได้นะครับได้เพียงแค่จับกุ้งไว้ตัวหนึ่งตามตามภาพที่ผมลงใน Facebook นะครับก็ ด้วยด้วยที่ความว่าน้องอยากทานเนี่ยคุณพ่อก็เลยได้ฉีก ชิ้นเนื้อเล็กๆของกุ้งนะครับให้น้องได้ สัมผัสเล็กน้อยนะครับ พอสักครู่หนึ่งเนี่ยผมก็ได้ พูดคุยกับน้องว่าบริเวณชายหาดบางแสนเนี่ย ถ้าหนูมาแล้วเนี่ยหนูต้อง กินไก่เหลืองนะหนูอยากทานไหมนะครับน้องก็พยักหน้านะครับทีมงานก็เลยรีบวิ่งไปซื้อไก่เหลืองใส่ถุงมาให้น้องหนึ่งถุงนะครับแต่ว่าช่วงนั้นเองเนี่ยน้องก็ไม่ไม่สามารถทานได้ครับแต่ว่าน้องก็ได้กำถุงที่มีไก่เหลืองกับกุ้งหนึ่งตัวไว้ตลอดเวลานะครับ คุณพ่อเองเนี่ยก็ ด้วยด้วยความสัมพันธ์ที่ว่าคุณพ่อเนี่ย กับน้องเนี่ยน่าจะสัมพันธ์กันมากเท่าที่ผมสังเกตนะครับคุณพ่อเนี่ยน้ำตาคลอตลอดเวลาแล้วก็มีบางจังหวะที่หันหลบออกไปแอบร้องไห้บ้างนะครับเนื่องจากว่าไม่อยากให้ตัวน้องเห็นนะว่าคุณพ่อได้ได้ร้องไห้อะไรประมาณนี้นะครับก็ดูแลกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับทาง เจ้าหน้าที่ก็ได้ประเมินอาการของน้องว่ามีอาการผิดปกติอะไรไหมอะไรยังไงแบบไหนนะครับก็อยู่สักพักหนึ่ง ก็นำขึ้นรถพยาบาลครับ ที่ได้พูดคุยกับทางคุณแม่ของน้องครับน้องเป็นมะเร็งเนื้อเยื่อ ระยะสุดท้ายนะครับซึ่งลามไปที่สมองนะครับก็อยู่อยู่บริเวณแกนสมองนะครับก็ทาง ทำการรักษามาอย่างเต็มที่แล้วนะครับก็ยังยังตอนนี้ยังไม่สามารถ รักษาน้องได้นะครับแล้วก็น้องได้มีโอกาสได้ฉายแสงไปนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยน้องด้วยร่างกายของน้องเองเนี่ยทนไม่ไหวทางคุณพ่อคุณแม่เองก็ก็ตามใจน้องนะครับว่า ไม่ไม่อยากให้น้องทรมานหรือว่าไม่อยากให้ให้น้องต้องมาทนเจ็บอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยครับ
มีคนให้กำลังใจเราเยอะมากเลยสู้ไหมลูก สู้ สู้ mini heart ด้วย <laughs> เออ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 ได้ได้สู้ใช่ไหมไปต่อใช่ไหม เออโอเคโอเค
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ